ข้อที่สิบเขาบอกว่ากำหนดให้เนาะรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้เลย ยาวด้านละ สิบหก อันนี้ก็ สิบหก เสร็จแล้วเขาบอกว่ามันมีการแบ่งครึ่งเนาะโดยใช้ค่าพวกนี้เลย ก็คือ H เนี่ยเป็นจุดแบ่งครึ่งของ ดี ซี แล้วก็ตัว I เนี่ยเป็นจุดแบ่งครึ่งของ อี เอช ถ้ามันมีการแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยนะครับไอเส้น ไอ แอล เนี่ยจะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ ดี ซี เสมอ ไอ แอล จะยาวเป็นครึ่งหนึ่งของ ดี ซี เนาะอ่ะทวนอีกครั้ง แสดงว่าตรงนี้เนี่ยสิบหก อันนี้จะยาว แปด เลยนะครับ จริงๆมันมีวิธีหาอยู่นะ ถ้าเกิดเราจะหาเองเนี่ยเราต้องใช้พีทาโกรัสเนาะครูรู้สึกว่ามันเป็นหลักสูตรมต้นละครูก็เลยละไว้ดีกว่าอ่ะก็จำเป็นแบบนี้เลย ก็พอเรารู้ว่าอันนี้เป็นครึ่งหนึ่งของอันบนก็ง่ายละ เส้นนี้นะครับแปด เส้นนี้ก็จะแปดด้วย เนื่องด้วยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง เราก็แค่หาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะไปลบพื้นที่วงกลม ก็ได้ส่วนที่แรเงาละ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เอาแปดคูณแปดวงกลมก็ไม่ยากลบพายเนาะคูณกับ r กำลังสอง r กำลังสองทั้งหมดเนี่ยมันแปดเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งหนึ่งก็จะได้รัศมีก็คือสี่ก็คูณสี่คูณสี่ แปด แปด หกสิบสี่พายเขาบอกให้ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ สี่ สี่ สิบหกก็เอา สาม หนึ่ง สี่ คูณ สิบหก เนาะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ทดสอง หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด หก สาม สิบแปด ใส่ศูนย์ช่องไว้หนึ่งอ่ะได้ลอกมาเลยเนาะบวกกันเป็น สี่ สอง แปด เก้า สิบ ทดหนึ่ง สาม สี่ ห้า ก็เป็น หกสิบสี่ ลบ ห้าสิบจุดสองสี่ หกสิบสี่ ลบ ห้าสิบจุดสองสี่ ได้หก ได้เจ็ด ได้สาม ได้หนึ่ง ก็เป็น สิบสามจุดเจ็ดหก ข้อนี้ก็ได้คำตอบแล้ว ก็คือ สิบสามจุดเจ็ดหก ตารางเซนติเมตร ก็ตอบข้อสองนั่นเอง